สวัสดีค่ะ วันนี้หน้าสดหน้าเปลือยกันมาเลยนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าอะไรมา เพราะว่าวันนี้จะมา review นะผลิตภัณฑ์มาส์กหน้าตัวหนึ่งนะคะ ที่บุ้งใช้เป็นประจำอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ชอบมากๆด้วยนะคะ ก็คือมาส์กตัวนี้มันอยู่ในแบรนด์ Pretty Secret นะคะ แบรนด์ของไทยเองนะ โดยคุณเป็กนะคะ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ซึ่งแซ่บเวอร์จริงๆนะคะ ตัวจริงน่ารักมาก พูดเก่งตลกมาก ยิงแย่ตายเลยจ้า บอกไว้ก่อน ตัวนี้มาส์กชื่อว่า Pekkies doll Booster mask นะคะ คือคนที่อยู่ในวงการ Pretty เอ็ม ซี อะไรเงี้ยจะรู้จักนะ แบรนด์เนี้ยจะรู้จักสิ่งนี้มาก เพราะว่ามันดังมากตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่า sleeping mask นะ คือหลายแบรนด์หลายยี่ห้อเนี่ยจะค่อนข้างที่จะนิยมผลิตพวก sleeping mask พวกอะไรพวกนี้ออกมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคนสมัยเนี้ยเขาชอบอะไรที่มันแบบคือง่ายๆเร่งด่วนอย่างตัวบุ้งเนี่ยชอบมาก มาส์กชีทมาส์กแผ่นเนี่ยคือลืมไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้น้อยมากที่จะใช้นะคะแต่ตัวนี้มันเป็น sleeping mask ที่แบบเร่งด่วนนะคะ คือผิวขาวใสภายใน เอ่อครั้งแรกที่ใช้นะคะคือมันเป็นตัว booster นะคะ คือเรียกง่ายๆมันก็จะเป็นแบบเหมือนการโบกครีมทิ้งไว้แล้วนอน ตื่นขึ้นมาผิวก็จะดูกระจ่างใส ดูสดชื่น ดูมีชีวิตวาดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้คุณสมบัติเขาเยอะมากนะ คือเนื่องจากว่าเขามีส่วนผสมเนี่ยค่อนข้างเยอะที่เด่นๆเลยนะ ยี่สิบเก้า ชนิดก็จะมีตัว deoxy arbutin นะคะ ตัวนี้จะให้ความขาวไวกว่า arbutin เมือกหอยทากกูต้า arbutin สารสกัดจากกระบองเพชรอะไรพวกนี้นะคะ ที่มันเด่นๆ มันจะทำให้หนึ่งเลย คือผิวกระจ่างใส สอง ก็คือทำให้พวกจุดด่างดำลดริ้วรอย ลดช่วยกระชับรูขุมขนรอบจักรวาลอะตัวเนี้ยเรียกง่ายๆ คือแบบมาร์กไปแล้วตื่นมาผิวดีประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มจากแพ็กเกจก่อนเลย ก็จะเป็นกล่องสีขาวพวกนี้ตามกล่องเขาก็จะมีแบบเนี่ย มีวันหมดอายุให้ด้วยนะคะ จะใช้ได้ถึงปีห้าสิบห้าเลย กระปุกนี้นะคะ แล้วก็มีอยู่ สามสิบ กรัม ซึ่งผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Pretty Secret ของเขาอะคือรับรองได้เพราะว่าเขาได้ผ่านอย.มาทุกทุกตัวแล้วนะครีมของเขาจะเป็นสีออกเหลืองๆนิดๆนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเออส่วนผสมเขาค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะมันเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อครีมของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีขาวไม่ได้นะคะ ก็เลยจะออกเหลืองๆนิดๆประมาณนี้นะคะ นี่ เนื้อครีมของเขาไม่หนักแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ คือวิธีการใช้นะคะ เขาบอกว่ามันมีอยู่สองวิธี วิธีแรกเลยก็คือการทามาส์กตัวนี้นะคะ บางๆก่อนนอน ก็คือใช้หลังจากที่เราลงสกินแคร์ทั่วไปเป็นประจำทุกวันแล้วนะคะ คือทาบางๆทาเหมือนสกินแคร์เลยนะคะ และเราก็สามารถไปนอนโดยไม่ต้องล้างออกได้เลย คือทำทุกวันนะ คือวิธีนี้ส่วนวิธีที่สองนะคะ เจ๋งจริง วิธีนี้ก็คือเป็นการ booster ก็คือไม่ได้เรียกว่าทา วิธีนี้เรียกว่าโบกหรือพอกนะคะ คือโบกแล้วก็พอกหนาๆไปเลยนะคะ ก่อนนอนหลังสกินแคร์เหมือนกัน ใครจะใช้ตัวนี้เดี่ยวๆก็ได้ โดยวิธีการพอกหรือโบกนะคะ แต่ควรที่จะใช้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์สำหรับบุ้งอ่ะ บุ้งใช้วันเว้นวันมาตลอดเลย สองอาทิตย์ที่ผ่านมา คือตอนแรกลองแบบทาพอกทั่วไปแล้วนะ แล้วก็ว่าเออมันก็โอเคนะ แต่พอมาลองวิธี booster วิธีที่สองเนี่ย คือเอ้ยมันเลิศจริงอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีที่สองคือวิธีโบกหรือพอกให้ดูกัน ที่การก็ ทาไปเลย เว้นรอบดวงตาเหมือนการทาสกินแคร์ ทั่วไป ชุบ ถามว่าทำไมวิธีการโบกหรือพอกแบบนี้ไม่ให้ใช้ทุกวัน เพราะว่าคือไม่แนะนำให้ใช้ทุกวันอ่ะ เออ ก็เพราะว่าเดี๋ยวผิวของเราเนี่ยมันจะบางจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเราไปแบบเหมือนแบบใช้มันเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ย เหมือนก็เป็นการพักผิวไปด้วยอ่ะ เหมือนกับเรามาร์กหน้าด้วยแผ่แผ่มาร์กแผ่นนั่นแหละ เราก็ไม่ควรที่จะมาร์กทุกวันใช่ปะ คือมาร์กวันเว้นวันหรือมาร์กวันที่แบบ เฮ้ย พรุ่งนี้ฉันจะไปงานว่ะ ฉันจะต้องสวยอะไรประมาณ ถ้าเกิดว่าใครแบบกลัวว่ามันจะเลอะที่นอนหรือว่าเลอะผมอะไรเวลานอนนะคะ ก็คือเราควรที่จะทำสิ่งนี้ก่อนที่จะนอนประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงก็พอ ครึ่งหรือหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันซึมไวอยู่แล้วนะคะ ก็คืออย่างบุ้งเนี่ย วันนั้นอาบน้ำทำอะไรเสร็จใช่ป่ะ แล้วก็ลงสกินแคร์ แล้วก็ลงมาตัวนี้ไปนั่งดูคนอวดผีจ้ะ พอตอนที่พี่ริวมาแป๊บเดียวเท่านั้น เราก็ปิดแล้วก็จะไปนอนมาส่องกระจกดู มันซึมจะหมดทั้งหน้าแล้วจ้า แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ เอ่อ มันจะได้ไม่ไปเลอะที่นอนเลอะหมอนเลอะอะไรของเรา มาให้ทั่วเลย เป็นรอบปากไปด้วย รอบปากรอบดวงตา นี่ก็คอนี่ก็ทาไปได้นะคะ ทาแต่ไม่ต้องพอกอ่ะ คือทา คืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครจะใช้วิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือทาบางๆใช่ปะ คือทาอย่างเดียวไม่ต้องนวด ไม่ต้องนวด ไม่ต้อง ไม่ต้องนวดเหมือนการลงสกินแคร์ แค่ทาลงไปบางๆนะคะ อืม ประมาณนี้ นะคะ เออลืมบอกไปนะ ก็คือว่าก่อนใช้อ่ะ อย่าลืมทดสอบการแพ้ก่อนนะ วิธีการทดสอบก็คือเนี่ยบุ้งจะเอามาพอกบริเวณตรงเกาะหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าไม่แพ้สิวไม่ขึ้นผื่นไม่ขึ้นไม่คันไม่แดงอะไรนะคะ เราก็สามารถพอกโบกทั้งหน้าได้เลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะมาบอกว่าใช้มาสองอาทิตย์นี้มันเลิศยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกัน ครบเรียบร้อยนะคะ หนึ่งชั่วโมงตะกี้ไปจัดส้มตำข้าวเหนียวมาแซ่บเวอร์นะจ๊ะ คือนี่ยังไม่ได้ล้างหน้านะคะ อย่างที่บอกว่ามันจะซึมไวมาก เดี๋ยวเราจะไปล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็โฟมตามที่เราตามที่เราใช้เป็นปกติทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าตื่นเช้ามาเราจะต้องอาบน้ำและต้องล้างหน้าด้วยโฟมใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะไปล้างหน้ากันเรียบร้อยแล้วนะ เปียกโซกกันมาเชียร์เดี๋ยวมาเช็ดก่อน เดี๋ยวจะมาเช็ดหน้าด้วยแบบทิชชู่ นี่ คือ อย่างแรกที่ได้เลย ที่สัมผัสได้ตอนใช้ครั้งแรกเลยนะคะ ก็คือ ผิวนุ่มขึ้นมาก นุ่มมากนะคะ คือ ผิวนุ่มมากอะ นุ่มจริงๆ คือตอนที่เราล้างหน้าออกมาแล้ว ล้างไอตัว booster ออกมาแล้วนะคะ ก็จะผิวก็จะดู bright ขึ้นมาทันทีเลย คืออันนี้คือความรู้สึกที่ได้และที่สำแล้วเวลาที่เราล้างอะ พวกผิวมันดูเนียนขึ้นนะคะ บริเวณตรงนี้ชอบเป็นเม็ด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 ขึ้นใช่ไหมคะ คือมันไม่มีเลยตอนนี้ แล้วผิวมันก็นุ่มขึ้นมาก อันนี้คือที่ชอบ ชอบ ส่วนจุดด่างดำดูลดลงบ้างเล็กน้อยนะคะ อย่างที่บอกว่าบุ้งลองไปสอง สองอาทิตย์แล้วใช่ปะแล้วมันก็รู้สึกว่าลองครั้งแรกอะ่ะ มันก็โอแล้ว แต่รู้สึกว่าพอเราลองใช้ไปเรื่อยๆอะ่ะ มันเหมือนกับมันดูกระจ่างใสขึ้นเรื่อยๆอะ่ะ แล้วเราเออคิดว่ามันเป็นมาร์กแบบเร่งด่วนใช่ปะคงจะเป็นแบบครั้งเดียวจบ ผิวใสครั้งเดียวครั้งที่ใช้ แต่คือพอเราใช้วันเว้นวัน ภายภายในสองอาทิตย์รู้สึกว่าเออ ผิวมันดูกระจ่างใสขึ้นดูแบบ คือเห็นเส้นเลือดเพิ่มมากขึ้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือบุ้งปิดเทอมใช่ไหมคะ อยู่แต่กับบ้านแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วอาจจะไม่ได้ค่อยได้โดนแดดด้วย แล้วบวกกับตัว booster ตัวนี้ด้วยนะคะ ที่เราใช้มันก็ทำมันก็ยิ่งทำให้ผิวเราเนี่ยดูขาวขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ คือแล้วเวลาแต่งหน้าเนี่ยเครื่องสำอางเนี่ยมันก็จะติดติดผิวมากขึ้น หมายความว่าเวลาเราทา มันจะทำให้ผิวมันเนียนกลืนไปกับผิวมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือคือบอกทุกครั้งเลยนะคะ ว่าสิ่งที่บุ้งใช้อ่ะทุกคนใช้อ่ะมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนกันใช่ปะคือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย บุ้งใช้แล้วไม่แพ้ว่ะใช้บ้างอะไรอย่างนี้หน้าแหกมามาด่าฉันนะจ๊ะ จะบอกให้ก็คือว่าลองด้วยตัวเองดีที่สุดนะคะ บางทีใครที่ใช้แล้วเนี่ยผิวอาจจะดีกว่าบุ้งก็ได้นะคะยังไงก็ต้องลองดู ส่วนขีดเส้นใต้รายละเอียดต่างๆ สถานที่ซื้อทุกอย่างบุ้งจะใส่ไว้ในรายละเอียดด้านล่างคลิปวิดีโอนะคะ คลิกลงมาตรงช่องรายละเอียดปึ้งก็จะเด้งขึ้นมาสถานที่ซื้อราคาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ไหนอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้บุ้งจะมาตอบให้ว่าเข้าไปถามในแฟนเพจได้นะคะ จะตอบให้หมดทุกคนเลย อย่าลืมว่า ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นนะคะลองด้วยตัวเองจะดีที่สุดจ้ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ